คนที่ห่างกันไปเขายังมีใจให้กับคุณไหม จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันค่ะว่า คนที่ห่างกันไปเนี่ยเขายังเหลือใจให้กับคุณอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวหมอขอดูสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ในเวลานี้ก่อนนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้นสี่ดาบ สี่ดาบนะคะ คือการหยุดอยู่นิ่งนะคะ หยุดอยู่นิ่ง ใน part ของความสัมพันธ์คุณพยายามอยู่นิ่งในมุมของคุณ เอาใจออกห่างจากคนคนนี้ คุณพยายามในการบ้างานค่ะ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยหมอก็มองว่างานของคุณกำลังไปได้ดีด้วยนะคะ แต่คุณยังเจ็บกับคนคนนี้อยู่เลยอะ่ะ คุณยังมีการนึกถึงคนคนนี้ คนคนนี้มันยังอยู่ในใจของคุณ และมีโอกาสสูงด้วยที่สามดาบก็ขึ้นมา เรื่องนี้มีแนวโน้มสูงมากที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้านะคะ ดูเหมือนตัวเขาอาจจะไปมีคนอื่นไปเลือกคนอื่น แต่ตัวคุณเองเนี่ยยังเลือกในการที่จะ คือเขาเรียกว่ายังไงอะ คุณรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีอะ แล้วคุณไม่อยากที่จะกลับไปรอกลับไปง้อ แต่จิตใจของคุณคือมันเหมือนกับตอนเนี้ยกำลังหมดแรงอะ คุณพยายามโฟกัสในเรื่องของการงาน พยายามอยู่กับตัวเองให้มันได้นะคะ ทีนี้ถามเลยค่ะว่าไอ้คนที่ห่างกันไปอ่ะเขายังมีใจให้กับคุณอยู่ไหม งั้นขอดูความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณเวลานี้หน่อย เขาคิดยังไงกับคุณณเวลานี้บ้าง ใบแรกไพ่มันขึ้น The Strength เขาก็มองว่าตัวคุณเองก็หยิ่งไม่ใช่เล่นเหมือนกัน เขาก็มองว่าตัวคุณน่ะคงไม่ได้กลับมาง้อเขาเช่นเดียวกัน เขาก็มองว่าต่างคนต่างก็มีอีโก้นะ มีความคิดมีเหมือนกับมีเหตุผลเป็นของตัวเองอ่ะ เขามองว่าคุณกับเขาอ่ะมันไปกันไม่ได้ สามถ้วยเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าตัวเขาอ่ะเลือกในการเดินหน้า เขาคิดว่าถามว่านึกถึงคุณบ้างหรือเปล่า ยังนึกถึงนะ แล้วก็มองว่ายังมีความผูกพันต่อคุณด้วย ในใจลึกๆเขายังเหลือความรู้สึกต่อคุณน่ะ คุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขาตลอดเลยนะ ตั้งแต่ใบนี้จนถึงใบเนี้ย คุณคอยช่วยเหลือคอย support เขาในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ถามว่าเขายังเหลือใจยังมีใจให้กับคุณอยู่บ้างไหม ไพ่มันขึ้นเจ็ดดาบ ถ้าถามว่ามีไหมอย่างที่บอกว่ามันมีความผูกพันค่ะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างคิดแต่ในมุมของตัวเองนะ เหมือนเขาเขาเป็นคนที่ได้รับจนเคยตัว เขาไม่เคยคิดว่าคุณจะหายไปไหนอะ แล้วณเวลานี้เขามีความรู้สึกว่าเขาเดินหน้าได้ โดยไม่ต้องมีคุณ เขามองว่าอยู่กับคุณมันก็อึดอัด อยู่ด้วยกันไปมันก็ toxic อยู่ด้วยกันไปมันก็ทะเลาะกันน่ะ หมอมองว่าตัวเขาอ่ะ เขายังรู้สึกแต่เขาเลือกที่จะจบ เพราะเขามองว่ายังไงก็ตามไปด้วยกันมันก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ และถามว่าเขายังเหลือความรักต่อคุณอยู่บ้างไหม มันเป็นคำว่าความผูกพันค่ะ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการที่จะสบายใจในการอยู่กับใครที่ไม่ใช่เรา นะคะ อยู่กับใครที่ไม่ใช่เราค่ะ อยู่กับใครที่ไม่ใช่คุณ เพราะไพ่ที่มันขึ้นมามันมีปัญหามันมีความ toxic คุณเองก็เป็นคนที่ชัดเจนจริงจัง คุณดูแลทุกอย่าง ให้เขาทุกอย่าง แต่เขาก็เลือกในการที่จะไม่เห็นคุณค่าของคุณ ความต้องการของคุณกับความต้องการของเขามันคนละรูปแบบกันน่ะ ดังนั้นมันทำให้เกิดความขัดแย้งกันตลอดเลย ดังนั้นถามว่านึกถึงไหมนึกถึง นึกถึงค่ะ แต่นึกถึงใน part ของการที่เลือกที่จะปล่อย และถามว่าเขาจะมีโอกาสในการกลับมาหาคุณบ้างไหม เขายังไม่ไม่เลือกในการกลับมาในเวลานี้ค่ะ เขาต้องการในการเดินหน้า เขาต้องการในการมีมี part ใหม่ชีวิตใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่า เขาอะยังมีใจให้กับคุณไหม มีใจอะยังมีใจค่ะ ยังนึกถึงยังผูกพัน แต่การมีใจยังนึกถึงยังผูกพัน มันไม่สำคัญเท่ากับ reaction ของเขาว่าเขาเลือกใคร เขาอยู่กับใคร ดังนั้นณตอนนี้นะเวลาเนี้ยเขาเลือกคนอื่นแล้ว เขาตัดคุณไปแล้ว สิ่งที่คุณควรทำคือการที่คุณจะต้องเลือกในการกลับมารักกลับมาโฟกัสตัวเอง ไม่ต้องวางพลังงานที่เขาค่ะ ไม่ต้องไปรอคอยเขา กลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้ สร้างตัวตนใหม่ของคุณ เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่โอเคขึ้นทั้งในด้านของจิตใจแล้วก็ภายนอกของคุณ ให้เขาเสียดายค่ะ ให้เขาเสียดายคุณ ไม่ใช่ให้เขาคิดว่า โอ้ ทิ้งคุณไปอ่ะดีแล้ว ให้เขาคิดว่า คุณ ไม่มีเขาคุณก็มีความสุขมีชีวิตใหม่ได้ ถ้าเขาไปถ้าเขาเลือกคนอื่น ก็ขออวยพรให้เขาไปเจอในสิ่งที่เขาแบบคู่ควรกับเขาค่ะ แต่คุณน่ะ คู่ควรกับสิ่งที่มันดีกว่านี้ และความดีของคุณควรจะอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าของคุณมากกว่าคนคนนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าและอูอธิบายตามสิ่งที่เห็นนะ